เอ๋มาค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา อ๋อกันไปไว้ทำอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวไมโลคิวกับลูกอมนี้นะคะเรามาลองชิมกันเลยชิมไมโลคิวก่อนดีกว่า
อยากบอกสมโชค ว่าคุณเป็นเยอะ
ตรงไหนแล้วอ๋อ
ไม่อยากให้เขาคิดมาก ได้ยิน
ก่อนแล้วก็เราจะ ทำแบบนี้นะ ติ๊กปุ๊บ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆหาซื้อได้ที่ ที่ไหนที่ไหนนะมัน
กิมหยง
ฮะ
กิมหยง
เพื่อนเพื่อนห้าสิบ เพื่อนเพื่อนหาซื้อได้เลยไม่เลยคิวนะคะ ที่กินหยงนะคะที่หาดใหญ่ไปเลยไปไปเลย ต้องรีบนิดนึงนะคะ ถ้าไม่รีบเปลี่ยวมันจะหมดถ้า มันจะหมดซื้อไม่ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยด้านล่างนี้ด้วยนะคะพบกันใหม่กับเจอคลิปหน้าคลิปหน้านะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายกับช่อง อะไรนะมิกอาจากช่องมิสตัก Channel นะคะบ๊ายบาย